ผวจ.เชียงใหม่ พร้อมขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ลงตรวจเยี่ยมการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ณ สถานีขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ อาเขต 3 เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2565 เวลา 13:30 น.ณ สถานีขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ อาเขต 3 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนางวราภรณ์ วรพงศธร ขนส่งเชียงใหม่ ร่วมลงพื้นที่สถานีขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ อาเขต 3 เพื่อตรวจเยี่ยมประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ พร้อมให้ความรู้และตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถโดยสารประจำทางทุกคน ต้องมีแอลกอฮอล์เป็นศูนย์ทุกคน ทั้งยังกำหนดมาตรการดูแลอำนวยความสะดวกการเดินทางให้ประชาชนทุกคนได้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วย
ครับสวัสดีครับ ผู้ว่าเชียงใหม่ครับพามาดู สถานีขนส่งเชียงใหม่ครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนผู้เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือมาท่องเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับนี่เป็นจุดที่จะตรวจความพร้อมของพี่พนักงานขับนะครับพี่เขาจะไปเชียงราย เป็นหนึ่งในผู้พนักงานขับทุกคันที่ต้องตรวจก่อนเดินทาง ว่าตรวจอะไร ไม่ดื่ม หนึ่งในมาตรการที่สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนผู้ที่ใช้รถโดยสารขนส่งนะครับ สาธารณะที่ว่าจะมั่นใจได้ยังไงว่าคนขับจะเมาไม่เมาทางขนส่งเรา เชิญ พนักงานขับตรวจทุกคันตรวจทุกคนนะครับนี่คือหนึ่งในมาตรการที่สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนครับแล้วก็ที่เชียงใหม่เราทำแบบนี้ทุกคันครับ
ความปลอดภัยบนท้องถนนหรือว่าทั่วๆไปเนี่ยทางจังหวัดดำเนินการยังไงครับตรงนี้
จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ต้องเรียกว่าเราคุ้นเคยกับการรองรับผู้โดยสารผู้มาเยือนนักท่องเที่ยว กันเป็นปกติทั้งปีอยู่แล้วนะครับแต่ก็จะเพิ่มความเข้มข้นเพิ่มจำนวนเที่ยวอะไรก็ในช่วงเทศกาล ปีใหม่ปีนี้เชียงใหม่ก็ยังเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง ของทุกจังหวัดในประเทศไทยมีทั้งเดินทางเข้ามายังโดยเครื่องบิน ก็เพิ่มเที่ยวบินกันที่เห็นเหมือนแน่นๆสนามบินแต่เมื่อกี้ผมเพิ่งไปมาที่สนามบินเชียงใหม่ก็สามารถระบายคนได้เร็วมาก แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่มาก็คือโดยรถขนส่งสาธารณะรถบัสรถทัวร์นะครับมาจากกรุงเทพหรือมาจากภูมิภาคต่างๆในเชียงใหม่มีรถโดยสารที่วิ่งข้ามภาคเยอะนะครับก็ เลือกเส้นทางกันมาแล้วก็ ถามว่ามายังไงมาจากไหนท่านขนส่งก็บอกว่าเราเช็คได้ทุกคัน นะสมมติว่าเวลาเดินทาง น่าจะ10 ชั่วโมง ถ้าเกิดได้10 ชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงเราก็รู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงไหน หรือก่อนหน้านั้นเราก็รู้นะ8 ชั่วโมงที่8 ชั่วโมงที่9อยู่ตรงไหน อันนี้ก็เป็นการ เฝ้าดูว่ารถมีปัญหาไหม อยู่ในเวลาไหมอะไรเงี้ยนี่คือมาตรฐานอย่างหนึ่งที่ทางขนส่งเขาดูแล เมื่อกี้ผมก็เดินผ่านจุดในช่วงที่เขาจะตรวจ แอลกอฮอล์ ของผู้ขับขี่รถบขรพนักงานขับ ก็ตรวจทุกคันไม่ได้สุ่มนะตรวจทุกคัน แล้วก็ต้องผ่านแอลกอฮอล์ต้องเป็นศูนย์แล้วเราก็จะมั่นใจว่าผู้ขับขี่รถบัสรถเมล์รถโดยสารเนี่ยที่เราใช้ขนคนข้ามจังหวัดข้ามภาคเนี่ย มีความพร้อมที่จะ ขับรถขนส่งทุกคนแอลกอฮอล์ศูนย์แน่นอนครับ
ครับท่านครับนอกจากเรื่องของขนส่งทางบกหรือว่ารถสาธารณะแล้วเนี่ยตามจุดแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่รถติดขัดหรือว่ารถไปจอดแน่นอะไรเงี้ยท่าน
ต้องเรียนว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่มีระบบโครงข่ายการจราจรทางบกเนี่ยดีมากๆถนนหนทางเรา ส่วนใหญ่จะเป็น4 เลน มีทุกทิศทางเลยกระจายไปยัง 25 อำเภอทั่วเชียงใหม่ ถนนทางราบเนี่ยไม่น่าห่วงที่เราเฝ้าระวังแล้วก็ให้เตือนมีคำเตือนเยอะๆก็คือ ถนนทางขึ้นดอย
ครับ
เป้าหมายเราเนี่ยนะขึ้นดอยอินทนนท์มันจะคดเคี้ยวแม่กำปองขึ้นฝางอ่างขาง
อ่างขาง
ดอยต่างๆเนี่ยคดเคี้ยวอันนี้เราแนะนำให้ขับช้าๆ แล้วก็ดูป้ายจราจรดูป้ายเตือน ถนนเนี่ยมันใหญ่ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในเขตป่าแต่ว่าเขาก็ยังให้พี่น้องไปเที่ยวก็ต้องขับช้าๆ แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังถ้าเป็นไปได้ก็ใช้บริการรถโดยสารในพื้นที่ที่เขาคุ้นเคยเส้นทางแต่ถ้าจะมาเองขับก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าต้องเป็นรถที่มีความใหม่มากพอของเครื่องยนต์ของสภาพเบรกล้ออะไรเนี่ยนะแล้วก็ขับช้าๆเฝ้าระวังกำลังเครื่องดี ก็สามารถไปได้แต่ต้องดูป้ายแล้วก็คำเตือนด้วยความห่วงใยจากทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยต้องดูทุกระยะครับก็สามารถเดินทางไปได้
ครับเรื่องของเจ้าหน้าที่ตามด่านบูรณาการแล้วครับท่านได้เน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษ
เจ้าหน้าที่ทุกด่านเรามีการวางจุดที่จะคอยเตือนคอยวัดแอลกอฮอล์หรือคอยบริการเรื่องง่วงเมาไม่ขับง่วงไม่ขับอะไรเงี้ยนะฮะในทุกๆจุดที่เป็นเส้นทางท่องเที่ยวก็คือทั้งจังหวัด เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ปภ ทหารตำรวจอาสาสมัครท้อง ผู้ใหญ่บ้านกำนัน
อสม
อสมอะไรต่างๆเนี่ยท้องถิ่นต่างๆเขาเข้ามาช่วยกันดูแลอย่างดีก็เพื่อที่จะให้การเดินทางเนี่ยที่ว่าโครงสร้างเราดีอยู่แล้วเนี่ยให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
ครับท่านครับคืนพรุ่งนี้เป็นคืนไฮไลท์ที่ว่าอาจจะมีแบบคนเมาแล้วมีการจุดพลุจุดอะไรกันเนี่ยท่านได้สั่งการอะไรเป็นพิเศษไหมครับตรงนี้
จุดพลุอะไรก็ทำในระดับปลอดภัยแต่เรื่องคนเมานี่
ครับ
เราเตรียมเจ้าหน้าที่สำหรับตรวจวัดแอลกอฮอล์ ทุกจุดที่เป็นเป้าหมายนะครับ ดื่มได้ก็อย่าขับ นะคนขับก็อย่าดื่ม เมาแล้วไม่ต้องกลับถ้าจะต้องกลับก็จะต้องมีรถของเพื่อนรถของใครที่ไม่ขับเนี่ยไอ้ที่ไม่เมาเนี่ยช่วยบริการหน่อยตามหมู่บ้านอะไรต่างๆผมก็ได้กำชับไปในเรื่องของการถ้าจะฉลองกันในหมู่ญาติมิตรหมู่เพื่อนฝูงเนี่ย เมาแล้วต้องดึงกุญแจเก็บไว้เลยแล้วก็ต้องมีรถ อาสาในหมู่บ้านเนี่ยที่จะคอย ส่งคนตามบ้านซึ่งรู้อยู่แล้วว่าบ้านใครอยู่บ้านไหนแต่อย่าฝืนให้เขาขี่มอเตอร์ไซค์แม้เพียง100 เมตรเนี่ยก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้อันนี้ได้กำชับไปแล้วครับ
เรื่องของสถานที่ที่มีคนแออัดนะครับท่านเรื่องของปัญหาโควิดที่กำลังระบาดตอนนี้
อันนี้ระวังในเรื่องของการเกิดเรียกอะไรอุบัติภัยในเรื่องของสิ่งไม่คาดฝันที่เกิดสถานที่แออัดเป็นมาตรฐานทางสาธารณสุขเดี๋ยวคืนนี้จะไปดูไปเยี่ยมนะครับว่า มีการทำทางเข้าทางออกที่เพียงพอไหมแล้วก็ที่จอดรถอะไรเหมาะสมไหมคนเข้ามีการจำกัดจำนวน หรือระวังไม่ให้แน่นเบียดเสียดเยียดยัดซึ่งจะเกิดอันตรายทั้งในเรื่องของ การเฝ้าระวังโควิดหรือว่าทางเข้าทางออกไม่พอก็อาจจะเกิดในเรื่องของการกระทบกระทั่งอาจจะทะเลาะวิวาทอะไรก็มีเราก็ระวังทั้งหมด ตรงนี้เราระวังแล้วก็ได้มีการตรวจทุกคืนเดี๋ยวแต่คืนนี้ผู้ว่าจะไปเยี่ยมนะครับ
ปีใหม่นี้นะคะดิฉันอยากได้ ให้เชียงใหม่ของเรามีคนมาท่องเที่ยวเยอะๆเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นใช่ไหมคะก็อยากให้เห็นนักท่องเที่ยวมาในเชียงใหม่เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจของเชียงใหม่ดีขึ้นมากๆค่ะ ค่ะ แล้วก็อยากเห็น สถานการณ์ที่มันไม่ต้อง มีได้การซื้อกินซื้อใช้ ให้กับคนในชุมชนเนี่ยได้มีที่ได้ขายของเพราะว่าเรา ปิดมาตรงนี้นานมากแล้วนะคะแต่ปีนี้รู้สึกสนุกสนานที่เลยอยากเห็นตรงนี้มากค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ News24 สถานีประชาชนนะคะวันนี้เรามาถึงอาเขตเราจะมาดูสิคะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวมีไปและมีมาเยอะมากแค่ไหนนะคะวันนี้เป็นวันที่คึกคืนมากในอาเขตของเราเมื่อกี้ท่านผู้ว่าก็มาตรวจเยี่ยมในตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ดิฉันอยากจะถามความรู้สึกของคนที่อยากจะเดินทางกลับบ้านกันนะคะว่าน้องคนนี้เขาจะกลับบ้านไปที่ไหนน้องคะน้องอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่เชียงรายค่ะ
เอาอยู่เชียงรายจะเดินทางกลับเชียงรายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดีใจไหมคะที่จะได้กลับบ้าน
ดีใจค่ะ
ปกตินี่กลับบ่อยไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะก็ปีหนึ่งก็กลับครั้งหนึ่ง
โอ้นี่นะคะขนาดอยู่เชียงใหม่กับเชียงรายเนี่ยยังปีนึงได้กลับบ้านหนึ่งครั้งแล้วกลับไปครั้งนี้นานแค่ไหนคะ
อ๋อ5 วัน
นี่นะคะปีนี้เรามีการได้หยุดยาวนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง วันที่2เลยนะคะแต่น้องเนี่ยเธอได้หยุดถึง5วันนะคะขนาดเธออยู่แค่เชียงรายเธอยังตื่นเต้นไปคะที่ได้กลับบ้าน
ตื่นเต้นค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินถามทั่วๆไปนะคะอันนี้ไปเชียงรายแล้วเราอยากจะรู้ว่าคนที่กลับมาจาก ต่างจังหวัดนะมาที่เนี่ย เขามากันกี่วันอะไรนะคะเราติดตามกันต่อไปนะคะ ค่ะ News24 สถานีประชาชนนะคะ วันนี้ก็พบกับท่านขนส่งนะคะ ท่านมาตรวจเยี่ยมสถานีขนส่ง เพื่อจะให้รู้ว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าหรือออกเยอะมากแค่ไหน ท่านขนส่งขอสักนิดนึงอะค่ะท่านคะ ว่ามีนโยบายที่จะจัดเตรียมอะไรยังไงคะ
ค่ะนะคะตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมเต็มที่นะคะในส่วนของ ความพร้อมของคนขับรถความพร้อมของตัวรถนะคะก็คือคนพร้อมรถพร้อมนะคะตรวจกันคือจริงๆแล้วเรามีการตรวจปกติก็คือตรวจสภาพรถทุกคันเวลาเข้าตรวจที่ขนส่งอยู่ละ
ค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่พอเราก็จัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจที่อู่อีกนะคะแล้วก็เวลารถเข้าสถานีเราก็มีเจ้าหน้าที่ที่จุด checkpoint ที่สถานีคอยตรวจสอบอีกนะคะก็ถือว่าตรวจเต็มที่ตรวจเข้มข้นนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของรถนะคะในส่วนของคนขับก็เช่นกันเราก็ตรวจทุกคันนะคะตรวจทุกคนนะคะแอลกอฮอล์ต้องเป็นศูนย์เท่านั้นนะคะถึงจะปล่อยออกแล้วก็ยังจัดเจ้าหน้าที่มอนิเตอร์เรื่องความเร็วอีกนะคะเพราะฉะนั้นรถสาธารณะทุกคันที่เข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่เราตรวจเช็คได้แต่ว่าถ้าเป็นรถที่วิ่งทั่วประเทศก็คือจะเป็นภาพรวมของกรมการขนส่งทางบกซึ่งมีเจ้าหน้าที่นะคะคุมความเร็วแล้วก็เชื่อมดูระหว่างจังหวัดต่างๆนะคะก็ออกมาเป็นภาพรวมได้นะคะ
ค่ะได้ยินว่าตรวจเข้มเลยใช่ไหมคะตอนนี้คือเรื่องความปลอดภัยตอนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ท่านมีอะไรจะฝากไว้ในรายการไหมคะ
ค่ะก็ขอฝากว่าผู้ที่จะเดินทางด้วยรถสาธารณะทุกท่านนะคะอยากจะให้ท่านวางแผนนะคะวางแผนเหมือนการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะท่านขอให้จองตั๋วล่วงหน้าอย่างน้อย1วันนะคะท่านก็จะเดินทางด้วยความสะดวกปลอดภัยนะคะเพราะว่าไม่ต้องมานั่งรอว่า
ค่ะ
บางทีเราไม่ได้จองไว้เราก็ต้องรอนิดนึงนะคะแต่ถ้าจองแล้วก็ซื้อตั๋วล่วงหน้าไว้นี่ท่านก็ชิวๆนะคะมาได้เลยไปได้เลยค่ะ
ค่ะเพราะว่าปีนี้มีนักท่องเที่ยวมาในเชียงใหม่เยอะมากใช่ไหมคะท่าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วในเรื่องการ ทั่วๆไปอะไรเงี้ยค่ะที่แบบในท้องที่ของเราเงี้ยค่ะเรามีการจัดเตรียมเรื่องรถขึ้นลงอย่างเช่นว่าในบนดอยสุเทพซึ่งว่ารถติดมากๆอย่างเงี้ยท่านมีการเตรียมการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตรงนี้นี่ดอยสุเทพนี่มันจะ มีการวางแผนร่วมกันไว้อยู่แล้วนะคะว่า เนื่องจากเป็นดอยที่4ดอยที่สำคัญของเมืองเชียงใหม่
ค่ะค่ะ
ห้ามเด็ดขาดก็คือห้ามเอารถโดยสารสาธารณะขึ้น รถขนาดใหญ่ขอโทษค่ะรถบัสขนาดใหญ่ขึ้น
รถขนาดใหญ่ ค่ะ
เราจะมีจัดคิวรถแดงนะคะหรือว่าท่านที่ใช้รถส่วนตัวได้นะคะรถตู้ส่วนตัวได้นะคะแต่ว่ารถคันนั้นท่านต้องมั่นใจว่าปลอดภัยนะคะและคนขับต้องพร้อมและรู้เส้นทางแบบ ขับ
สามารถ
ใช่เขาแล้วก็โค้งอย่างเงี้ยก็คือต้องระวังนะคะ
ชำนาญเส้นทาง ค่ะ
คือท่านต้องพร้อมด้วยแล้วก็เราจัดแล้วก็ มีด่านนะคะตรงนั้นมีด่านแล้วก็มีป้ายนะคะของแขวงอ่ะซึ่งติดไว้เลยว่าไม่ให้รถโดยสารขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่คอยแนะนำกำกับดูแลด้วยนะคะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ท่านรับรองทางท่านขนส่งรับรองว่ามั่นใจ 100% นะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ยท่านได้ดำเนินการจัดเตรียมไว้เรียบร้อยสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาในเชียงใหม่ทุกท้องที่นะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะคะ ท่านมาถ้าท่านแบบมารถใหญ่เกินไป ท่านก็มาหารถที่นี่ได้นะคะ ทางเชียงใหม่เนี่ยมีรถให้ บริการเยอะมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณท่านขนส่งมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ส่งศักดิ์ พรหมเอี่ยม สุพัฒน์ มหาวัน ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน